สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยทุกท่านครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทางฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกันในรอบของ วันพุธที่สิบเอ็ดนะครับ วันพุธที่สิบเอ็ดนั้นแนวทางจะเป็นยังไงทั้งสี่หน่อยและลาวเนาะมาสรุปแนวทางวันอังคารก่อนเนาะแล้วค่อยไปรุ้นกัน เฉพาะกิจครับ สี่เก้าหนึ่งล่างศูนย์สาม พิเศษครับหนึ่งห้าสองล่างหนึ่งเก้าปกติครับห้าสองหนึ่ง ล่างเก้าแปด วี ไอ พี แปดสี่ห้าล่างหนึ่งหก วัสซัน หนึ่งห้าสอง พลิกลงมาง่ายๆครับเป็นห้าสองหนึ่งโอ้โหอัดโต้ย เจ็บเจียนตายเลยนี่ฮะ หนึ่งหกนะเนียนๆเลย วันนี้ต้องขออภัยเลยครับ มีแต่เด่นมาแต่เจาะไม่ปังเนาะ ชุดเจาะก็มีกับเก้าแปดเนาะกับหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยมาอยู่สองชุดนอกนั้นก็ กระจุยจ้า มีเข้ามีหลุดนะจ้าพี่น้อง นะก็ต้องขออภัยกราบงาม มาไปวันพุธเดี๋ยวจะชดเชยให้ทั้งสีน้อยและลาว สัญญาพี่น้องรับปากแล้วต้องทำให้ได้ ไปลุ้นกันครับ
ไปกันต่อครับสำหรับแนวทางของรอบวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะแนวทางฮานอยมัดรวมสุดจบพิฆาตสี่หน่อยนะครับและลาววันพุธนะจ๊ะ พุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคมอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะระวังนะอ้าว ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบอภัยงามๆเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี้แหม แนวทางขี้เหร่สุดในรอบปีเนาะ มาวันนี้ขอชดเชยทั้งสี่หน่อยและลาวให้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวก็เอา ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับ เฉพาะกิจ สี่เจ็ด ครับพิเศษ สองแปด ปกติ เก้าหก วี ไอ พี สี่แปด มา อะไรก็เป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับยังไงก็ ห้ามเผลอพลาดครับตรงรอบไปก่อนนะครับค่อยสลับรอบเด้อตามสนธิสัญญาของเรานะครับ นอกตารางเด่นวันครับสี่ห้าสองแปดครับสี่ห้าสองแปด อ้าวฝากไว้นะครับสำหรับสายตามเด่นวันเนาะสี่ห้าสองแปดแล้วเด่นวันวันนี้ครับ เบิ้ลสองสองแขนแขนตัวเดียวเลยวันนี้ให้ตัวเดียวแขนแขนเลยสายเบิ้ลนะจ๊ะ นอกตารางก็เจาะให้เน้นให้หมดแล้วเนาะอ้าวชุดฟันจัดไปสามชุดพอเนาะ ยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับ ทั้งในตารางและนอกตารางสีน้อยวันพุธนะครับ มาสองทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาครับ เด่นสามเด่นหกเอาไว้สายวิ่งสายรูปไปจัดกันได้เลยเนาะ สายเบิ้ลห้าห้าสามสาม ลาวมันน่าจะแอบมาหลอยเบิ้ลอีกนะมันหลังจากวันจันทร์ที่แล้วมันก็ เบิ้ลศูนย์ศูนย์ไปหน้าตาเฉยๆเนี่ยเนาะเอา ยังไงก็ไปลุ้นไปเชียร์ด้วยกันยังไงก็ไปลุ้นดูนะครับอ้าวลาวฝากไว้ด้วยครับแนวทางลาวเนาะชุดเจาะก็เจาะให้แล้วเนาะอ้าวเด่น คู่เด่นก็ระวังดีๆนะอันตรายอยู่นะเนาะอ้าว ชุดฟันให้ไปสี่ตัวเลยอันนี้แอดชอบก็เลยให้ไปด้วยนะอ้าวฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูแนวทาง ฝากเป็นแนวทางนะครับไม่ได้การันตีว่ามันจะมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับให้แนวทางไว้กับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อไปวิเคราะห์และนำไปประกอบการตัดสินใจใช้งานแต่ละรอบอยู่ที่พี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องที่ติดตามทุกท่านเนาะยังไงก็ตามแต่พอดีหวยไม่เข้าไปหลุดนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับดูแนวทางแล้ว ชอบใจหรือยังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มินครับจะได้ทำแนวทางให้ยาวๆฟรีๆตลอดไปครับสวัสดีครับ